สวัสดีครับ ต่อไปจะมาสาธิตการตัดตุงไส้หมูแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนำกระดาษที่เราตัดแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สองแผ่นนำกระดาษมาซ้อนกัน อย่างนี้นะครับ จากนั้นพับ ให้กระดาษเสมอกันมากที่สุด จากนั้นพับลงอีกครั้งหนึ่ง เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นพับอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้กระดาษ รูปแบบนี้ จากนั้น เราจะจับ แบบนี้ครับเพื่อที่จะ ตัดหางเขานะครับ สร้างลวดลาย ให้เขา วิธีการตัดนะครับ ตัดที่เป็นกระดาษที่เป็นรูปเป็นเศษอย่างนี้ครับ ตัดทิ้งออกไป เราจะได้กระดาษแบบนี้ จากนั้นพับกระดาษเข้ามา หาตัวเรานะครับ แบบนี้ แล้วคลี่ออก แล้วตัด นะครับ ประมาณ หนึ่งส่วนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัดเข้าไป ให้ถึงรอยพับที่เรา พับไว้ จากนั้นหยุด แล้วพับกระดาษเข้ามา หากันแบบนี้ จากนั้นเราพลิกกระดาษครับ แบบนี้ เริ่มตัดนะครับ ตัดแบบซิกแซกนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ความระวังนะครับ อย่าให้กระดาษขาด มาตรงนี้ให้หยุดนะครับ จุดกรรไกรตรงแค่นี้ แต่ก็สลับด้าน มานี้นะครับก็ตัด ความหนาความบางของ กระดาษตัวนี้จะมีผลต่อรูปร่างของ ตัวตุงนะครับ ถ้าเราตัด เส้นเล็กแบบนี้นะครับ ตัวเขาก็จะยาวครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าให้ขาดตรงนี้ ก็สลับไปนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ตัดขึ้นไปค่อยๆตัดนะครับ ตัวนี้เราก็หยุด ตัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าให้กระดาษขาดนะครับ ครับตัดให้เหลือปลายตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งข้อมือครับจาก ประมาณนี้ครับ จากนั้น ให้วางกระดาษนะครับให้อยู่ในรูปทรงเดิม แล้วค่อยๆคลี่ออกทีละชั้นนะครับ ดีที่สุดคือวางทำกับพื้นที่เรียบแบบนี้นะครับ ที่เป็นโต๊ะหรือเป็นที่พื้นแบบเรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆคลี่ออกทีละชั้น ครับ จัดระเบียบกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นแล้วก็คลี่นะครับ กระดาษให้เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ค่อยๆคลี่ออกนะครับ จากนั้นนะครับใช้มือนะครับกดตรงกลางนะครับ มือด้านหนึ่ง สอดขึ้นมาแล้วก็ ดึงนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่า นะครับ เขาก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ ก็จะเป็นกลายเป็นรูปทรงแบบนี้ จากนั้นเราก็นำ นะครับ กระดาษวงกลมนะครับ แล้วก็เชือกนะครับ เจาะลงไปใน กระดาษของเรานะครับ ตรงนี้เราจะขอดหรือถ้าเรามีอุปกรณ์นะครับ สมมุติเรามี เทปใสนะครับ แล้วก็สามารถแปะลงไปเลยแบบนี้นะครับ จากนั้น เราก็นำ เข็มนะครับ สอดเข้าไป ข้างใต้ ครับแล้วก็ค่อยแทงออกมา แล้วก็ดึง กระดาษที่เราตัดไปนะครับ เราก็จะได้ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำไปผูกกับ ไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จนะครับ แบบเบื้องต้นง่ายๆนะครับ เราก็จะได้ ตุงไส้หมูนะครับ แบบพื้นฐานนะครับ ที่ยังไม่มีประดับอะไรมากครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะไปทำตามได้นะครับ